ฟื้นฟูความมีชีวิตชีวาของผู้สูงอายุด้วยดนตรีบำบัด ก่อนไปฟังเรื่องราวดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซบด้วยค่ะ ดนตรีบำบัดคือศาสตร์ที่ว่าด้วยการนำดนตรีหรือว่าองค์ประกอบอื่นๆทางดนตรี มาประยุกต์เพื่อปรับเปลี่ยนพัฒนาและคงรักษาไว้ซึ่งสุขภาวะของร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ รวมถึงอารมณ์สังคม เป้าหมายของดนตรีบำบัดไม่ได้เน้นที่ทักษะทางดนตรี แต่เน้นในด้านการพัฒนาทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละบุคคลที่มารับการบำบัด สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในหลายบริบทค่ะ เช่น ด้านการศึกษา ด้านการแพทย์ ซึ่งดนตรีเป็นสิ่งที่วิเศษนะคะ ที่ช่วยในการผ่อนคลายความเครียด และทำให้เกิดความสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีความเครียดได้ง่ายๆ อันเนื่องมาจากความเสื่อมถอยทางร่างกาย รวมถึงการมีโรคประจำตัว เสียงเพลงและการร้องเพลงจะช่วยทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกสดชื่นแจ่มใส มีชีวิตชีวาขึ้น ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียด มีความสนุกสนานเพลิดเพลิน และมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นค่ะ ตัวอย่างนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรัง เช่น ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ผู้ป่วยสโตรก โรคหลอดเลือด ผู้ป่วยที่ต้องนอนอยู่โรงพยาบาลนานๆ เช่น หกล้มสะโพกหัก ต้องฟื้นฟูและพักฟื้นหลังผ่าตัด หรือแม้แต่คนชราจะมีความเครียดและความกังวลใจเรื้อรัง หลายคนอาจมีอาการหดหู่ซึมเศร้า เพราะไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนที่เคยเป็นมาค่ะ ส่งผลต่ออาการของโรคและการฟื้นตัวที่ช้ากว่าปกตินะคะ เนื่องจากไม่มีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคที่เป็นอยู่ ดังนั้นค่ะ การทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน อย่างเช่นดนตรีบำบัดนะคะ การร้องเพลงนะคะ เสียงเพลงจะทำให้ผู้สูงวัยเกิดแรงกระตุ้นทางด้านบวก ส่งผลออกมาให้เกิดความสุขและสุขภาพดี ประโยชน์ของกิจกรรมร้องเพลงในผู้สูงอายุมีดังนี้ค่ะ 1. เพลิดเพลินมีความสุขใจในชีวิตเสียงเพลงนั้นนะคะ จะทำให้รู้สึกว่าเพลิดเพลินคลายเหงาได้มากในช่วงที่อาจจะดูน่าเบื่อในแต่ละวันค่ะ 2. กระตุ้นร่างกายให้มีชีวิตชีวามีเสียงหัวเราะนะคะ เป็นที่ยอมรับกันว่าบทเพลงนั้นค่ะ จะทำให้เรามีอารมณ์คล้อยตาม แล้วก็ทำให้จิตใจมีความสุขมากขึ้นค่ะ 3. สร้างแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์นะคะ ถ้าเราได้ฟังเพลงที่มีความสุขแล้วก็รู้สึกสนุกสนานค่ะ 4. ระลึกถึงความทรงจำดีๆในอดีต บทเพลงที่มีคุณค่าต่างๆนะคะทำให้เราระลึกถึงความทรงจำดีๆในอดีตได้เสมอค่ะ 5. ผูกสัมพันธ์กับเพื่อนๆผู้สูงวัยผ่านกิจกรรมทางดนตรีที่ชื่นชอบค่ะ ทุกท่านรู้ไหมคะว่าแม้กระทั่งผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ก็สามารถทำกิจกรรมดนตรีบำบัดได้ด้วยการร้องเพลงหรือว่าฟังเสียงดนตรีนะคะ อาจจะเป็นการเปิดเพลงหรือว่าเสียงดนตรีในระหว่างทำกายภาพบำบัดด้วยการให้ผู้ที่ดูแลเนี่ยค่ะ คอยช่วยเหลือระหว่างทำกิจกรรม ก็จะสามารถทำให้ผู้ป่วยผ่อนคลาย คลายความเครียดและก็มีสุขภาพจิตที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะ อย่าลืมค่ะนำดนตรีมาบำบัดนะคะ ได้ผลยังไงคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ